สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาว ราศีธนูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จันนีน่าทาโร่นะคะก็จะมาทำคลิปพิเศษนะคะ ในหัวข้อ ดวงรายปีนะคะ 2568 นี้จะเจอกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ ซึ่งนีน่านะทำนายแบบภาพโดยรวมนะ ไม่เจาะจงดวงของใครแบบเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะ ฟังว่าเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตนะคะ ซึ่งนีน่าจะทำนายตั้งแต่เดือนของเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาไล่ไปจนถึงเดือนธันวาคมปี 68 นะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณแบบเด่นๆกันเลยนะคะ อ่ะโอเค ผู้ที่เกิดแต่วันที่ 16 ธันวาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 14 มกราคมนะคะ สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์นี้ได้นะคะ ขออนุญาตฝากงานประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ นอกจากจะดูดวงส่วนตัวหรือว่าทำคลิปนะคะ ที่น่ามีโปรเจกต์ Audio-Book นะคะ เป็นหนังสือนะคะ ราคาเล่มละอยู่ที่ 299 บาท มีหลากหลายตำรามากๆที่เขียนเอาไว้นะคะ อย่างเช่น 8 เคล็ดลับขายอสังหาริมทรัพย์ง่ายๆนะคะ ด้วยการไหว้เจ้าที่หรือว่า 9 เคล็ดอะไรนะ 9 บทสวดปรับพลังงานนะคะ แล้วก็มีอีกหลากหลายตำรามากๆนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถเปิดดูแล้วก็อ่านสารบัญได้นะว่าเขียนในเรื่องของหัวข้ออะไรบ้างนะคะ แล้วก็นีน่าพร้อมกับทีมงานนะคะ ซึ่งมีระดับอาจารย์นะคะที่เป็นที่ปรึกษาคดีปกครองอยู่นะคะ ก็พร้อมจะ support ให้คำปรึกษาแนะนำกับพวกท่านนะคะ ใครที่กำลังมีปัญหาเดือดร้อนในเรื่องของคดีปกครองก็ขอคำปรึกษาได้นะคะแอดนีน่ารอมานะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือนีน่าตอนนี้คือทำเป็น คติธรรมนะคะ สอนใจนะคะ เป็นเหมือนละครสั้นเล็กๆนะคะ เกี่ยวเรื่องของบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์นะคะ ใครที่ชอบฟังแนวนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อีกไม่นานนี้น่าจะแบบทำเสร็จนะคะนี่น่าจะพยายามทำออกมา ให้ได้เยอะมากที่สุด ตอนนี้อยู่ในช่วงของการ รวบรวมข้อมูลนะคะ แล้วก็กำลังทำ เป็นเขาเรียกว่านะ เป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเหมือนละครขึ้นมาเนาะโอเคอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ธนูนะ ขอ 10 ใบแรกของคุณนะว่า เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกนะคะก็คือ 2 ไม้เท้านะ6 เหรียญนะคะ 10 เหรียญ ไพ่เดสนะคะ1 ดาบนะคะ 3 ดาบนะคะ 4 ดาบ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ 10 ดาบ 7 เหรียญนะคะ2ถ้วยนะคะ แล้วก็6ดาบนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวนะปี 2568 เรื่องที่เด่นชัดมากที่สุดกับคุณนะคะจะเป็นเรื่องงานที่คุณได้ ลงมือทำไม่ว่าจะเป็นงานโลกออนไลน์โลกโซเชียลหรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศนะคะ หรือใครที่เราติดต่อเกี่ยวกับงานที่ต่างชาติหรือว่าติดต่อกับชาวต่างชาติโดยตรงนะคะเป็นงานอะไรแบบเหมือนเขาเรียกว่านะเป็นงานสื่อออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะหรืองานที่คุณ ได้วางแผนเอาไว้หรือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆที่คุณทำหรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวกับ import export อะไรเงี้ยค่ะการต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะเป็นปีที่คุณจะได้รับการตอบรับมากที่สุดก็คือเป็นกระแสเกี่ยวกับเรื่องของลูกค้าลูกค้าจะมีลูกค้าแบบเข้ามาเยอะมากเป็นทั้งลูกค้าคนไทยแล้วก็ลูกค้าต่างชาตินะคะจะมีคนคอยสนับสนุน support คุณและก็ที่สำคัญก็คือปี 68 จะเป็นปีที่คุณต้องเดินทางไกลตลอดเวลาการเดินทางในที่นี้เป็นในเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานซะส่วนใหญ่นะคะ การทำงานนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางตลอดเลยไม่ค่อยได้อยู่นะ ชีพจรรองเท้านะคะอย่างเช่นใน1เดือนคุณอาจจะต้องไปแบบอยู่หลายวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะหมายถึงว่าต้องใน1เดือนอาจจะต้องเดินทางอยู่สัก 5-6 ครั้งหรือมากกว่า 5-6 ครั้งเป็นขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ปี 68 นะคะในเรื่องของบริวารนะคะบริวารเนี่ย ถ้าถามถึงว่าจะเป็นปีที่มีบริวารคอยช่วยเหลือ support ไหมนี่น่ารู้สึกว่าบริวารจะไม่ได้ให้การช่วยเหลือ support เต็มที่แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะมาจากตัวของคุณเองนะคะเกิดจากการ ความรอบคอบเกิดจากการไตร่ตรองการวิเคราะห์การเรียกว่านะความขยันหมั่นเพียรของคุณเองหรือสิ่งที่คุณมองการไกลนะคะนี่น่ารู้สึกเหมือนแบบคุณจะเต็มที่กับการทำงานมากๆนะคะลงมือทำลงมือปฏิบัติเองทุกๆอย่างนะคะในเรื่องของบริวารน่ะจะเอาปัญหาเดือดร้อนมาให้อยากให้ระวังนะคะ หรือบางที ใครที่ชอบ เข้าปาร์ตี้สังคมมีเพื่อนเยอะๆนะคะในช่วงนี้ก็คือระวังในเรื่องของเพื่อนหรือเขาเรียกว่านะคน เขาเรียกว่านะเพื่อนหรืออาจจะเป็นลักษณะเหมือนแบบลูกน้องบริวารเอาปัญหามาให้เวลาเข้าสังคมปาร์ตี้เอาเรื่องเดือดร้อนมาให้นะคะก็อยากจะให้ระวังนะคะ เดี๋ยวนะในเรื่องของ อะไรอีกเดี๋ยวนะ สุขภาพนะคะเอาสุขภาพโดยรวมก่อนนะคะของตัวคุณเองช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของระบบหัวใจ นะคะเช่นเบาหวานความดันโรคไต หรือในเรื่องของ ปวดตามเมื่อยตามตัวนะคะแขนขากระดูกเส้นเอ็นอะไรพวกนี้ก็อยากจะให้ระวังแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่ต้องระวังคือโรคภูมิแพ้นะคะจะเป็นภูมิแพ้ง่ายนะคะปวดกระดูกสันหลังมากนะคะบางทีก็แบบลิ้นเป็นแผลร้อนในเป็นหวัดคัดจมูกอยู่บ่อยๆนะคะหรือว่าจมูกมีปัญหานั่นเองนะคะแล้วก็นิ้วมือฝ่ามือมีปัญหานะคะสุขภาพของคนในบ้านคนในครอบครัวอยากจะให้ระวังเรื่องของคุณพ่อ คุณพ่อมีอาการป่วยอยู่บ่อยๆป่วยตลอดเวลา3วันดี4วันไข้นะคะแล้วก็มีอาการปวดหัวอยู่เรื่อยๆนะคุณพ่อนะนิ้วมือนะคะแล้วก็สายตาของท่านจะมีปัญหาแล้วก็บริเวณหัวเข่าของท่านอาจจะมีการปวดตลอดเวลานะคะให้ระวังเรื่องของการหกล้มด้วยนะคะสุขภาพของคุณแม่น่ะ ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะคะส่วนในเรื่องของอะไรอีกเดี๋ยวนะในเรื่องของความรักใครที่ แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะปัญหาส่วนใหญ่ของคนในครอบครัวเช่นปัญหาชีวิตคู่ส่วนใหญ่เราจะเป็นการพูดคุยกันสนทนากันเฉพาะแค่เรื่องเงินกับเรื่องงานเท่านั้นในเรื่องของการมีบุคคลที่3หรืออะไรเงี้ยนี่น่ารู้สึกว่าคุณไม่ได้โฟกัสคุณจะโฟกัสแต่เรื่องงานอย่างเดียวเวลาเจอหน้าแฟนหรือว่าคุยกับแฟนคุณก็จะคุยกันแต่เฉพาะเรื่องงานอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะโอเคมาดูกันนะคะทั้ง12เดือนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ช่วงของเดือนมกรากุมภาจะเป็นเดือนที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะก็คือสุขภาพคุณพ่อ นะคะสุขภาพของคุณพ่อแล้วก็ สุขภาพท่านจะไม่ค่อยดี ทรุดลงอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะแล้วก็มีในเรื่องของการหกล้มลื่นไถล อยากให้ระวังด้วย นะคะถ้าเป็นตัวของคุณเองมกรากุมภามันจะมีผู้หญิงคนนึงเอาปัญหาเดือดร้อนมาให้คุณ นะคะเอาปัญหาเดือดร้อนมาให้ระวังด้วยนะซึ่งผู้หญิงคนนี้น่าจะอายุประมาณสัก20แต่ไม่เกิน25นะคะเอาปัญหาเดือดร้อนใจมาให้นะคะ แล้วคุณจะรู้สึกเครียดมากกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะปัญหานั้นจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ มีนาเมษาเด่นชัดมากคือเรื่องของการเงินการเงินดีมากไม่ว่าคุณจะทำอะไรหยิบจับอะไรนะคะจากการเงิน เรียกได้ว่าเฟื่องฟูมากๆนะคะประสบความสำเร็จใครที่ มีการลงทุนอยู่นะคะจากที่เคยรู้สึกว่าเอ้ยเซ็งมากเบื่อหน่ายมากมันแบบไม่เคยได้กำไรเลยเดือนนี้แหละมีนาเมษาจะได้กำไรแล้วก็บางคนจะแบบได้โชคลาภเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตด้วยเช่นกันหรือใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของการ เสี่ยงดวงนะคะก็มีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงด้วยเช่นกันซึ่งคนที่ เสี่ยงดวงนะนี่น่าแนะนำเสี่ยงดวงกับผู้ชาย ใครที่ชอบเสี่ยงดวงนะเสี่ยงดวงกับผู้ชายนะจะดีนะคะ แล้วก็อะไรอีกหรือเป็นเกี่ยวกับ เดี๋ยวนะเดือนอะไรนะมีนาเมษาเนาะหรือเกี่ยวกับในเรื่องของมรดกตกทอดนะคะเรื่องของทายาทเงินมรดกนะคะจะมีการตกลงในเรื่องของเงินมรดกเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นช่วงของเดือนพฤษภามิถุนา พฤษภามิถุนาเนี่ยจะเป็น เดือนที่สุขภาพของคุณจะไม่ค่อยดี ให้ระวังในเรื่องของการไว้ใจกับคนรอบข้าง คุณจะเป็นคนที่อาภัพ มากๆเรียกว่าอาภัพความรักด้วยนะคะในช่วงของเดือนพฤษภามิถุนาอาภัพความรักแล้วก็สุขภาพจะไม่ดีสุขภาพทรุดลงในช่วงของเดือนดังกล่าวนะคะอยากให้ระวังนะคะการเงินเนี่ยจะหาเงินได้เยอะมากแล้วก็งานเนี่ยมาแบบเยอะมากจนทำให้คุณไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะให้ระวังสุขภาพนะงานเข้ามาตลอดเวลาเลยนะคะการเงินก็ดีด้วยเช่นกันนะตีมเดียวคือสุขภาพเนาะช่วงของเดือนกรกฎาสิงหานะคะ เป็นเดือนที่ เรียกว่าอะไรอะเอาเงินไปลงทุนต่อยอด ตั้งแต่ต้นปีหรือปี67เอาเงินไปลงทุนต่อยอด นะคะกับคนที่อาจจะมีคนแบบมาชักชวนคุณเอาเงินไปลงทุนถูกไหมแต่พอมาเดือนกรกฎาคมสิงหาเงินตัวนี้ที่คุณไปลงทุนนะมันจะผลิดอกออกผลให้กับคุณได้แบบเยอะมาก นะคะสิ่งที่คุณเฝ้ารอสิ่งที่คุณรอคอยจะประสบความสำเร็จมันจะมาแล้วนะคะในเดือนกรกฎาคมสิงหาคมนะคะช่วงของเดือนกันยาตุลาล่ะ ช่วงของเดือนกันยาตุลานะคะจะเป็นเดือนที่ คุณจะรู้สึกว่าเหมือนคุณได้เจอใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตคนคนนั้นจะเป็นเพศตรงข้ามกับคุณนะคะคนคนนั้นจะเป็นเพื่อนคู่คิดหรือคุณอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจอาจจะเป็นในเรื่องของดวงความรักก็ได้คนรักหรือว่าคนที่เป็นเพื่อนกันในฐานะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะขยับความสำคัญขึ้นมาในเรื่องของความรักนะคะได้เจอเนื้อคู่เจอคู่แท้ของชีวิตหรือว่าได้เจอคนที่มีนิสัยใจคอที่เข้ากันได้นะคะหรือว่าอาจจะได้ของฝากของที่ถูกใจอะไรประมาณนี้หรือได้ของที่มีค่ามีราคานะคะหรืออาจจะแบบได้เรียกว่านะ ได้เจอในสิ่งที่เราต้องการอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะแต่เป็นเดือนแห่งที่คุณจะได้สมหวังในเรื่องของความรักมากๆนะคะแล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังอีกสิ่งหนึ่งก็คือ นะคะในช่วงเดือนดังกล่าวกันยาตุลามันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่อายุประมาณสัก45 ปีเป็นต้นไป 45 ปีขึ้นไปคนเนี้ยจะเข้ามาในเชิงลักษณะเหมือนกับว่าพูดจาอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกแย่หรือว่าเข้ามาปั่นป่วนในเรื่องราวความเป็นอยู่ของคุณนะคะหักหลังหรือถูกทรยศอะไรประมาณนี้ก็อยากจะให้ระวังนะคะแต่จะมีคนมาช่วยเหลือคุณนะจะเป็นผู้ชายผิวสีดำแดงผิวเข้มนะคะมาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ให้มันดีขึ้นได้นั่นเองนะคะช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวานะคะเป็นเดือนที่คุณจะมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะบางคนอาจจะหมายถึงว่าเดินทางไปกับครอบครัวนะคะไป ทำบุญไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไหว้พระอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะไปกับครอบครัวนะเป็นลักษณะเหมือนเป็นการไปกับครอบครัวแล้วก็บางท่านอาจจะมีแผนในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะ เช่นไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ก็ได้หรือว่า บางท่านอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับแบบ เป็นการไปเที่ยวตามแม่น้ำลำธารคือน่าเห็นเป็นภาพทะเลแล้วก็มีแม่น้ำด้วยเหมือนมีการวางแผนเอาว่าจะไปเที่ยวประมาณนี้นะคะแล้วก็มีในเรื่องของอะไรอีก ให้ระวังอะไรเป็นพิเศษไหม ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของผู้ชายอายุประมาณ45นะคะคนนี้จะเอาปัญหาเดือดร้อนใจมาให้นะคะเป็นเรื่องงานนะคะเป็นเรื่องงานนะงานที่คุณทำหรือโปรเจกต์ที่คุณทำนะคะซึ่งคุณอาจจะแบบลงมือทำโปรเจกต์ตัวนี้มานานแล้วแต่ว่าเผอิญว่าผู้ชายคนนี้เอาปัญหาเดือดร้อนมาให้วุ่นวายกับคุณในเรื่องของการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเดือนที่คุณต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะหรือสถานการณ์ร้ายๆนะคะที่มันเคยเกิดขึ้นมันจะค่อยๆคลี่คลายด้วยตัวของมันเองด้วยเช่นกันนะคะ โอเคแล้วก็ มีอะไรอีกนะคะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แล้วก็อีกสำคัญก็คือในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวานะคะเงินที่คุณรอคอยนะคะเงินที่คุณรอคอยนะไม่ว่าจะเป็นการรอคอยจากเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ก็ตามสิ่งที่คุณรอมันจะได้ตามที่คุณต้องการหรือสิ่งที่คุณหวังนั่นเองนะคะโอเคที่สำคัญก็คือการรักษาศีลห้าให้ครบนะคะมันจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้นะคะทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเจอกันใหม่นะคะใน EP หน้าขอทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ